สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มีเรื่องสยองขวัญมาเล่าให้ฟังกันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะหลายคนอาจจะสงสัย ว่าทำไมเราถึงโสดทั้งที่หน้าตาก็ไม่ได้แย่กันงานก็ดีวันนี้จะมาเฉลยให้ฟังค่ะเรื่องมันเกิดขึ้น ในคืนหนึ่งตอนนั้นเราไปนั่งสังสรรค์กับเพื่อนนนมีผู้ชายที่กำลังจีบเราอยู่ด้วย บรรยากาศก็สนุกสนานทุกคนกำลังพูดคุยกัน อย่างเพลิดเพลินจูตอ คนที่จีบเราก็ร้องเฮ้ย แล้วกระโดดพรวดไปกอดหลังเพื่อนอีกคนทันทีตอนแรกเราก็งง ถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเมื่อกี้หันไปเจอผู้หญิง หน้าเหมือนเราแปะแต่ยิ้มให้แบบไม่มีฟัน พอหันกลับไปมองอีกทีก็ไม่มีใครอยู่ ตรงนั้นเล่าที่น่าตกใจคือ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากค่ะ ทุกครั้งที่มีผู้ชายมาจีบเราจริงจังจะต้องเจอ พี่สาวฝาแฝดของเราที่เสียชีวิตไปแล้ว มาปรากฏตัวบางคนเจอตอนกลางวันแสกกบบางคน โดนหลอกหลอนถึงในความฝัน เราเชื่อว่าพี่สาวคงอยากให้เราตั้งใจเรียนให้จบให้สมกับที่พ่อตั้งความหวังไว้ เลยคอยมาคัดกรองคนที่เข้ามาจีบเรา ถ้าใครมาแบบขาจรก็จะไม่เจออะไร แต่ถ้าใครคิดจะมาจริงจังรับรองได้เลยว่าต้องเจอพี่สาวแน่นอนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังโสดอยู่ค่ะ อยู่ในโหมดมีผีตามห่วง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่ไร เพราะเชื่อว่าถ้าเจอคนที่ใช่ จริงๆ พี่สาวก็คงไม่มากวนใจหรอก ถ้าชอบเรื่องเล่าของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ